สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว มาเจอกับแม่ค้าขายของออนไลน์ค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะ มาเจอกันอีกแล้วในคลิปเปิดถุง คลิปก่อนก็เปิดถุงไป อันนี้ก็เปิดอีกแล้วนะคะ ก็ นั่นแหละมันอยู่ในช่วงวาระที่จะต้องได้เปิดกล่องนะ พอดีว่ามีของพัสดุเมื่อกี้เพิ่งไปรับพัสดุมาเลย 1 2 3 4 4 กล่องนะคะ ก็เลยอ่ะมาทำเลยดีกว่านะ ก็จะมีถุงเล็กๆน้อยๆก่อนหน้านี้ด้วยนิดนึงจิก็เลยคิดว่าทำเลยดีกว่าทำคลิปแบบไม่ต้องเยอะนะคะหมายถึงว่าไม่ต้องนานไม่ใช่ไม่ต้องเยอะนะคะถุงแรกมาจากนี่เลย Tops Supermarket เฮ้ยครั้งนี้จะไม่มีถุงวัสันนะคุณ อันนี้จะเป็นถุงท็อป2ถุงนะคะ โอเคมาดูกันเลยว่าถุงท็อปเรานั้นมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอจัดพื้นที่นะคะถุงท็อปถุงแรกนะจะเป็นพวกของใช้จิปาถะนานาจิปาถะนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ซันซิลนะเป็นแชมพู and conditioner เนื่องจากว่าเขามีโปรซื้อ2แถม1นะคะจิก็เลยจัดมาเห็นว่าตัวนี้ ช่วงนี้เขากำลังโปรโมทเนาะเหมือนกับว่าเขาเป็นลายที่ออกมาใหม่ แล้วก็โอเค เราก็อยากลองเพราะว่าตอนนี้ใช้ที่ใช้อยู่ตอนนี้ใช้โดบนะคะ ก็ใช้โดบมาแบบต่อเนื่องกันได้ครึ่งปีแล้วอะก็เลยอยากจะลองดูเพราะว่าสูตรนี้เขาจะเป็นสูตร Sunsilk Natural Green Tea and Lemon Detox นะคะ อันนี้2อันนี้เป็น Conditioner นะ แล้วก็อีกหนึ่งอันนี้เป็นแชมพูนะคะเรารู้สึกว่าเราใช้ Conditioner แพง เอ้ย ไม่ใช่ เยอะกว่าแชมพู เราก็เลยเอาแชมพูมา1เอา Conditioner มา2นะคะสำหรับตัวนี้น่าจะราคา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซันซิล298 บาท ในราคา 3 ชิ้นเนี้ยค่ะ ก็คือชิ้น149 บาท ซื้อ2แถม1นะคะ ก็ตกคนละ100ใช่ไหม เนาะก็มาในปริมาณ 450 ml ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ ก็คิดว่าคงจะใช้ได้อีกนานอะนะ ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเซนไอซ์นะคะ อันนี้เป็นเจลอาบน้ำนะ ซึ่ง อยากลองเพราะว่าจินได้ลองตัวสครับขัดหน้าเขาแล้วจินก็รู้สึกชื่นชอบนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าพวก ครีมอาบน้ำของเขาหรือ body lotion จินก็ใช้อยู่จินก็ชอบ ถือว่าชอบก็เลยอ่ะอยากจะลองแล้วพอดีว่าเขามีโปรซื้อ1แถม1ก็เลยบอกอ๋อเลยซื้อ1แถม1ปกติราคาเขา199หรือ159นั่นแหละนะคะ ก็ซื้อ1แถม1ก็เป็นอะไรที่เลิศนะคะเซนไอซ์สบู่เหลว159 บาทนะคะ อันนี้ก็ซื้อ1แถม1จินเอากลิ่น อันนี้เป็นกลิ่นพีชนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นกลิ่น กลิ่นเกลือเขาบอกเป็นเกลือนะคะเนี่ย Senai Sea Salt and Pacific นะอันนี้กลิ่นหอมนะคะแต่ว่าก็อยากลองเอากลิ่นแบบสดชื่นมาอันนี้ได้เปิดใช้ไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะเป็นกลิ่นพีชที่แบบไม่ได้พีชรุนแรงอะไรมากแต่ว่ามันมีกลิ่นพวกวานิลาแล้วจริงเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรวานิลาแบบนั้นจริงคิดว่ามันน่าจะเลี่ยนก็เลยไม่ได้เอามานะคะก็เลยเอากลิ่นนี้กับกลิ่นนี้มาตัวนี้จะเป็นเจลตัวนี้น่าจะเป็นครีมนิดนึงอะแต่ว่าเยตัวนี้ไม่ได้ลองแต่รู้สึกว่าใช้แล้วก็โอเคชอบนะคะ ถือว่าโอเคเลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอันเป็น Dove Original Light Smooth อันนี้เป็นอะไรนะ ไอฉีดเต่าอะนะคะเรื่องของเรื่องคือว่าซื้อของมาขนาดนี้แล้วเขามี ซื้อผลิตภัณฑ์ Unilever ครบ599จะได้ตะกร้า เขาดูในโอ้จีนเอาตะกร้าใหญ่มากคุณขาตอนแรกนวดตะกร้าอันแค่นี้แต่มาตะกร้าขนาดนี้คือแบบใหญ่มากจริงๆแต่จินเอาไปใส่ของไว้แล้วเลยก็ไม่ได้เอามาโชว์เนาะ นั่นแหละก็ช่างมันเถอะเนาะแค่ตะกร้าเป็นตะกร้าผ้าเฉยๆแต่มันใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งอันนะคะอันนี้เป็น Neutrogena Cool Dry Spot นะคะอันนี้เป็น กันแดดเนาะซึ่งจินใช้กันแดดที่เป็นตัวครีมของเขาก็คือตัวนี้อยู่เนาะตัวนี้ก็โอเคใช้ดีไม่ได้เหนียวอะไรมากมาย SPF 50บวก PA อีก4บวก จินใช้ผสมคู่กับตัว Nivea ตัวเนี้ย เอาใช้คู่กันผสมกันมันจะได้แบบว่าไม่ต้องหนืดอะไรมากนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยเห็นเขาบอกว่า เหงื่อระเหยได้คงประสิทธิภาพการปกป้องสูงนะคะ เขาเป็นสเปรย์กันแดดเนาะก็เลยน่าสนใจแล้วว่า ราคาเต็มเขาอยู่ที่500น่าจะ570กว่าบาทอะ595หรือ500กว่าบาทเกือบ600แต่เขาลดราคาเหลือ179 บาทก็เลยบอกโอ๊ย179 บาทเอามาเลยค่ะ ทีนี้ทำไมจะต้องมีความโวยวายอะไรขนาดนั้น <laughs> นะก็เลยแบบมันดีงามนะคะก็เลยหยิบมาตอนแรกอะจะหยิบมา2ขวดตอนแรกจินดูนะจินคิดว่าสงสัยมันจะเป็นของใกล้หมดอายุ แต่มาดูแล้วเนี่ยหมดอายุตั้งปี2019ซึ่งแบบ นะแล้วก็อีกขวดหนึ่งมันหมดปี2000หมดปีเนี้ยจินก็เลยไม่ได้หยิบมาแล้วอีกขวดหนึ่งขวดข้างในมันอยู่ในนู่นไงตอนแรกว่าจะเอา2ขวด แต่ว่ามันอยู่ในเตี้ยไงไม่สามารถหยิบได้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเอามาขวดเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ถือว่าแบบถูก179 บาทนะคะตัวต่อมาเป็น อันนี้คือแบบฉีกถุงขาดไปแล้วอะนะเป็นถุงมือนะคะเขาจะเป็นถุงมือประมาณนี้อยากได้อยู่เพราะว่าเอามาไว้อาบน้ำนะคะเป็นถุงมือประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้ฉีกออกมาแล้วได้ลองเอาไปอาบน้ำแล้วหนึ่งรอบแล้วก็ไว้ใส่แล้วก็บีบเจลอาบน้ำอะไรไปแล้วก็ถูขัดมันก็เหมือนแบบมันก็จะสากๆนิดนึงมันก็จะเป็นเหมือนแบบเอาไว้สครับเอาไว้ขัดผิวมันก็โอเคแล้วก็บางทีเราหนีบผมอะไรเงี้ยมือเราเวลาจับผมตอนที่หนีบเสร็จมันร้อนจิก็เลยจะเอาถุงมือเนี้ยแหละมาใส่เอาไว้จับผมเวลาหนีบผมนะคะมันก็จะได้ ราคา35บาทที่ท็อปเนาะ แล้วก็อันนี้เห็นมันลดราคาของสกอร์นะคะจากราคา100กว่าบาท เขาลดเหลือ40บาทจินก็เลยหยิบมาเพราะว่าจินจะเอาไว้ใส่กับรองเท้าจริงๆเขาไว้ให้ใส่คู่กับรองเท้าส้นสูงนะแต่ว่าจินจะเอาไว้ใส่ในรองเท้า safety รองเท้าที่จินใส่ทำงานเพราะว่า มันจะมีอยู่ข้างนึงอะที่จินใส่แล้วมันรู้สึกว่า รองเท้า ข้างซ้ายอ่ะมันหลวมแล้วมัดยังไงมันก็หลวมแล้วเวลาเดินมันปวดข้อปวดขาอะไรเงี้ยจินก็เลยจะเอาเนี้ยประหยัดนะคะสำหรับตัวนี้40บาทเนาะ แล้วก็หมดแล้ว <laughs> ที่เหลือเป็นของกินเป็นไอ้กูริโกะนะคะซื้อ1แถม1ไม่ใช่ดิซื้อชิ้นกล่องละ13บาทแล้วก็ซื้อ2ชิ้นมัน20บาทจินก็เลยเอามานะคะ โอเคหมดไปถุงนึงเหลืออีกถุงนึงนะ ถุงนี้มีอะไรถุงนี้ อันนี้ก็เป็นอันที่แบบไปทีไรก็จะหยิบมาตลอดนะคะเป็นก้อนทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์เนาะเพราะว่าหยิบมันเหลือแค่อันเดียวก็เลยเดี๋ยวจะไปใส่ห้องน้ำด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นเป็นซิต้าสบู่ผิว ผสมสครับธรรมชาตินะคะเป็นสูตรมะละกอนะคะสำหรับตัวนี้เห็นคุณลิกเนาะใช้แล้วคุณลิกบอกว่าผิวแลสว่างขึ้นแล้วก็อีกอย่างเขาเป็นแบบเหมือนกับมีเม็ดสครับอะไรด้วยจิ๊ก็เลยเอามาลองอันนี้น่าจะ48บาทซื้อเพื่อที่จะให้มันเขาเป็นของ Unilever ให้มันครบเพื่อที่จะได้ตะกร้านั่นแหละเรื่องของเรื่องนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้น เป็นตัวนี้นะคะเป็นตัวเซตนี้เลยของ Biore นะคะเซตนี้ราคาเขาขายอยู่ที่229บาทแต่วันนั้นที่จินไปซื้อมันลดเหลือ199บาทนะคะซึ่งแบบก็ถือว่าคุ้มนะได้มาหลายชิ้นเลยจินก็ยังไม่ได้แกะลองเลยนะคะเขาได้กระเป๋ามาด้วยได้ทั้งหมด4ชิ้นในอันเนี้ยนะ ก็เป็น Biore เป็น cleansing คือซึ่ง cleansing เนี้ยปริมาณขนาดเนี้ยขายอันนี้เองแกะสิทำไมไม่แกะล่ะ <laughs> นะ ขายแยกก็100กว่าบาทแล้วจินก็ถือว่าเฮ้ยก็คุ้มอยู่นะคะสำหรับ เดี๋ยว ออกมาให้ดูก่อน จะเป็นประมาณนี้ กระเป๋าก็เอาไว้พกพาอะไรได้ด้วยไงนี่เขาจะมา4ชิ้นแบบนี้นะคะอันนี้เป็น Biore Makeup นะคะ Makeup Remove เนี่ยแหละนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Oil Clear นะ ไม่ oil หรอกมั้งเป็นน้ำหรือเปล่า เขาเขียนว่า Oil Clear ส่วนสำหรับผิวมันเพื่อให้ผิวสดชื่นลดความมันส่วนเกินนะคะตัวนี้ขายแยกเดี่ยวๆก็100กว่าบาทละ125หรือ120หรือ110เนี่ยค่ะก็ถือว่าคุ้มนะแล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้อ้าวมันติดแต่มันไม่ออกนะคะอันนี้เป็น กันแดดของเขานะคะไซส์ปริมาณ15กรัมนะคะ เป็นตัว Aqualit Watery Essence นะคะ ตัวนี้เห็นขายในเซเว่นก็หลายสิบบาทอยู่เหมือนกันใช่ไหมถึง100หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เนี่ยแล้วอีกหนึ่งอันก็เป็นกันแดดไซส์แบบมินิจิ๋วน่ารักเลย15 ml นะคะ เป็นสูตรนี้สูตรสีชมพูจริงไม่เคยลองใช้เลยสูตรสีชมพูเนาะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นก็เป็น โอ๊ยจะได้ยินเสียงนกนะ อีกหนึ่งชิ้นก็เป็น Biore Pore Detox นะคะสำหรับตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะแบบได้แบบ feel อุ่นๆ เวลาแบบว่าลงหน้าแล้วมันจะเหมือนกับว่าเป็นการดีท็อกอะไรเงี้ย ทั้งหมด 4 ชิ้นในราคา 199 บาทจึงถือว่าถูกนะ ก็ถ้าแยกชิ้นก็นะ ก็เลยแบบคุ้มแล้วก็ได้กระเป๋ามาด้วยนะคะ เออ เลิศ ก็เลยหยิบมานะ แล้วก็ หมดหรือยังหมดแล้วจากของท็อปนะคะ แล้วก็อาจจะมีถุงแบบนี้ถุงหนึ่งเป็นของเซเว่นซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลวันแม่เนาะเขาก็จะมีจัดโปรจัดเซตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จิก็ได้กล่องนมของแอนลีนมานะ ปกติจินกินแอนลีนตัวที่เป็นกล่องยาวๆนะคะ เป็นอันนี้เห็นเขาจัดแพ็คกล่องมาแบบนี้ก็เลยสนใจ100กว่าบาท170กว่าบาทนะคะ ก็จะเปิดมาก็เก็บกล่องเอาไว้ใส่อะไรได้เนาะแล้วก็นมเขาจะได้ทั้งหมด3แพ็คจึงเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วแพ็คหนึ่งจะได้3แพ็คก็เลยแบบโอเคนะคะ ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้แต่ว่ามีแค่รสจืดรสเดียวอะแต่ก็ไม่เป็นไร มากินนมมาตอนแก่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนาะ <laughs> ตอนเด็กรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่อะนมนะ ก็โอเคอยู่นะคะ อันต่อมาเป็นอันนี้แล้วกัน นะคะ เป็นลิปสติกนะ อันนี้เป็นลิปสติกของแบรนด์ของ เพื่อนสาวจินเองนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าซาร่า วันนั้นจินจะถ่ายทอดสดเปิดลิปให้ดูนี่แหละ แต่ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีนะคะ ช่วงนั้นมันฝนตกเนาะ ก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ แบรนด์ลิปเขาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดใครตามจินใน Facebook ก็จะเห็นจินถ่ายรูป ทาลิปเขาอยู่ เขาจะมี5สี จินเอามา4สีนะคะ เพราะว่าอีกสีหนึ่งมันเป็นแบบว่าสาวเผ็ดเปรี้ยวเยี่ยวราดน่องมากๆเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาเนาะ อันนี้ซื้อนางมานะ ซื้อมาใช้เอง แบ่งให้พี่สาวซื้อไปแท่งหนึ่งแล้วก็ซื้อไว้ใช้เอง2แท่งแล้วอีกเดี๋ยว2แท่งจะมาแจก จะบอกว่าคุณภาพดีนะคะ เดี๋ยวจินทาให้ดูสักหนึ่งสีเป็นสีเดี๋ยวเปิดให้ดูทุกสีแล้วกันว่าจะเป็นสีแบบไหนเนาะ คุณภาพถือว่าโอเคเลยนะคะ จินทาจินทดสอบมาแล้วความทนเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของความเบาสบายปาก ก็โอเคอะนะทาแล้วพอเขาเซ็ตตัวเขาแห้งแล้วเนี่ย จะไม่เหนียวเหนอะปากเลย ถือว่าโอเคเลยนะคะ สีที่จินเปิดใช้อยู่ตอนนี้มีอยู่2สี คลิปล่าสุดที่จินเปิดกล่องจินใช้สีนี้จินทาสีนี้นะคะเป็นสีซาร่าเบอร์02เนาะจะเป็นสีประมาณนี้คลิปที่แล้วที่จินเปิดกล่องไปกล่องคอนวีจินทาสีนี้นะคะแล้วก็สีนี้เป็นเบอร์01นะก็จะเป็นสีแบบนูดนูดชมพูอ่อนๆซึ่งจินทาแล้วไม่ค่อยรอดเพราะว่านูดหวานไปนะคะแล้วก็อีกสีนี้ก็สวยนะคะเป็นเบอร์03นะคะสำหรับสีแบบนี้ก็สีนี้ก็สวยนะ แล้วก็อันนี้เป็นสี04เชอรี่นะคะสีนี้จินชอบมากที่สุดเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้02บอกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจินทาให้ดูเบอร์02นะ จริงๆวันนี้ก็ทาเขาสีนี้แหละ แต่ว่ากินนู่นกินนี่แล้วก็ไม่ได้เติมปากก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ เขาจะเป็นเนื้ออะ ทาลงไปอะเหมือนจะมีความมีเหมือนแบบมีน้ำมันอะ แต่ว่าพอทาพอเขาเซ็ตตัวไปแล้วเนี่ยหากระจกไม่เจอ <laughs> ก็ทาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวสักพักนึงเขาเซ็ตตัวก็ถือว่าโอเคเลยจินถือว่าโอเคชอบ ใช้ได้อยู่นะสำหรับแบรนด์เพื่อนสาวเดี๋ยวจินจะมาแจก2แท่งนะคะเดี๋ยวรอคลิป น่าจะเป็นคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกกติกาว่าการแจกนะคะเดี๋ยวจะมีแจกลิปด้วย5แท่งทั้งหมด5แท่งแต่อันนี้อยู่หนึ่งในนั้นนะคะก็โอเคเนาะ สำหรับลิปซาร่านะคะใครสนใจ inbox ถามได้นะ แต่ว่าไม่ได้ได้อะไรกับเพื่อนนะก็ถือว่า ช่วยเพื่อนอุดหนุนอันนี้อะไรอ๋อถุงนี้ยังเหลืออีกอันนึงสิ เป็นตัว อะไรอ่ะ ผ้าเช็ดทำความสะอาดก็คือทิชชู่เปียกนะคะเขาซื้อ1แถม1เป็นยี่ห้อ คาริสมานะคะแคริสมานะคะอันนี้ โอเคต่อมามาเป็นพวกกล่องดีกว่านะคะกล่องจากคอนวีก็จะอย่างที่จินบอกเลยว่ากล่องคอนวีจินจะไม่หมดแค่นี้เพราะว่ามัน วันนั้นที่เปิดไปนะมันเป็นช่วง แบบว่าอะไรนะ ต้นฤดูอันนั้นมันเป็นช่วงต้นฤดูค่ะอันนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่านี่แล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายรู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ได้มา2กล่อง นะแล้วก็ยังเหลือของที่ยังไม่ได้ส่งอีกนะเดี๋ยวคงจะมีได้เปิดอีกรอบนึงนะคะก็เบื่อกันไหมเบื่อเปิดกล่องไหมนะอันนี้เป็น มาโหซองใหญ่มากนะคะ มาทั้งหมด3ชิ้นเนาะซึ่งซื้อ2ชิ้นส่งฟรีใช่ไหมแล้วก็เขามีแบบว่ามือเร็วมือไวก็แบบอะไรนะในราคา1บาททำไมจีชอบพูดว่าอะไรนะอะไรนะจังเลยวะฮะ ชิ้นแรกนะคะเป็นตัวนี้เป็นอันนี้อยากได้ตั้งแต่แบบว่าไปเดินท็อปแล้วอะเห็นแล้วก็คือแบบอยากได้จังเลยอะเพราะว่าดูมันน่าใช้น่าแบบอันนี้มากเลยนะคะแล้วพอดีเขาเข้าคอนวี่มาจิก็เลยแบบว่า เอานี้ก็ได้เนี่ยดูดิดูแพ็กเกจดีน่ารักอะจุ๊บจุ๊บอะไรเนี่ยเขาเป็น Chupa Chups Kiss Cherry Cola 2 in 1 Hair and Body Color Foaming Wash นะคะ ก็เป็นเหมือนแบบว่าโฟมทั้งแบบอาบน้ำแล้วก็สระผมอะคือแบบว่าดูขวดดิแค่ขวดก็น่ารักแล้วเป็นขวดจุ๊บจุ๊บอะแล้วก็ จินแอบไปเปิดแค่ขนาดดมตรงเนี้ย ยังได้กลิ่นโคคาโคล่าเลยอะเพราะว่าจินแอบไปเปิดดมที่ท็อปมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ซื้อ ราคาเท่ากับที่ท็อปเลย179 บาทนะคะ ในวัตสันก็ขาย107ไม่ใช่วัตสันในคอนวีก็ขาย179 บาทนะคะสำหรับชิ้นนี้ เดี๋ยววันนี้จะเปิดใช้เลยคือแบบว่าดูดิดูแค่แพ็กเกจก็แบบน่าใช้แล้วอะ่ะ แล้วก็กลิ่นก็หอมหอมโอ้ตายละมันสำหรับของเด็กหรือปะ ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้หรอกเนาะไม่ใช่ของเด็กของผู้ใหญ่หรอก ใช้ได้ ใช้ได้แหละ แต่คิดว่าคงไม่เอามาสระผมอะนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นตัวนี้ของ Freshman Shooting Mineral Spray นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นของคอนวีไหม มีขายในคอนวี เท่านั้นหรือเปล่า จริงๆไม่แน่ใจเขาออกมาใหม่ แล้วเขาเป็นแบบว่า เหมือนเป็นว่านหางจระเข้100%แล้วก็มาเป็นสเปรย์น้ำแร่ ประมาณนี้เนาะ ก็เลยแบบ น่าสนใจราคา 99 บาทจิก็เลยหยิบมานะคะ พอได้2ชิ้นก็จะได้ส่งฟรี แล้วก็วันนั้นมือเร็ว ดันไปหยิบกดไอตัวนี้เข้าทันตะกร้าตัวเองพอดีในราคา 1 บาทนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าของแบรนด์ 1028 ซึ่งจินยังไม่เคยลองอะไรที่เป็น 1028 เลย อยากจะลองมาก วันนี้ก็ไปกดไอตัว อะไรนะ ตัวโทนเนอร์ แต่ว่ากดไม่ทัน <laughs> วันนี้กดไม่ทันเพราะว่าตัวเองทำผิดพลาดเอง เพราะว่ากดแล้วกดเข้ากดออก จริงๆแล้วถ้ากดเข้าไปแล้วก็คือต้องเข้าต้องกดให้เร็วต้องทำรายการให้รวดเร็วเลย อันนั้นน่ะได้แน่นอน แต่พอดีว่า สองจิตสองใจไงมัวแต่แบบออกมาก็หมดนะคะเขาวันหนึ่งเขาจะมีแค่ไม่กี่ชิ้นนะ ก็จะมี60ชิ้น100ชิ้นหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ต้องรีบต้องทันนะคะ อันนี้ก็จริงก็ได้มาในราคา1บาทก็ถือว่าโอเคเนาะเป็น1028 Visual Therapy Deep Cleansing Foam นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ลองเนาะสำหรับ 1028 นะคะ หมดไปกล่องแรกกับคอนวี่นะคะ มากล่องที่2คอนวี่ต่อเลยเนาะเพราะว่าซื้อเพราะว่าไอตัว ของราคา1บาทนี่แหละ <laughs> นะ แล้วก็เดี๋ยวอีกแค่ 2-3 วันก็จะหมดช่วงที่เขาจะ อันนี้ละก็นั่นแหละ อันนี้มาแบบอัดแน่นเลยนะคะ อันนี้จะมี เซตนี้เขาจะมาเป็นเซต ไม่ใช่สิ อะไรอะ ทำไมรวมกันมาหมดอ๋อ ในกล่องนี้ก่อนนะคะอันนี้ที่เคยสั่งกินอยู่บ่อยๆนะคะสำหรับตัว อะไร ไฮบาลานซ์นะคะเป็นตัว มะเขือเทศนะคะซื้อ1แถม1ราคากล่องราคา2กล่องนี้ราคา350 บาทซื้อ1แถม1ก็ตกแล้วกล่อง100กว่าบาทนะกล่องละ30 เม็ดกินอยู่ตลอดนะพักไปช่วงนั้นแล้วก็กลับมากินอีกนะคะเพราะรู้สึกว่ามันโอเคกินแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าผิวมันค่อนข้างจะแข็งแรงอ่ะ โอ้ยร้อน เปิดเข้าเปิดออกอยู่เนี่ยนะคะตัวต่อมาอีกหนึ่งถุง โอ้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่าแป๊บนึงนะ <laughs> นะ ข้างในนี้มีอะไรบ้าง มีตัวนี้เขาจะมาเป็นเซตเขาแบบนี้นะคะ3ชิ้นอันนี้เป็นแป้งที่ถูกและดีและดีมากๆเลยนะคะถ้าซื้อตาม เซเว่นก็จะอยู่ที่ประมาณ40กว่าบาทไหม48 49 50กว่าบาทนะคะซึ่งเป็นแป้งทานาคาที่แบบว่าคุมมันค่อนข้างดีแล้วก็ถูกด้วยแล้วแบบว่าจิว่าบางทีเขาคุมมันได้ดีกว่าแป้งฝุ่นที่เขาเคลมว่าคุมมันดีๆหลายเท่าเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เลยแบบอ่ะซื้อมาเพราะว่าเขาจัดเป็นเซต1เซตเขาก็จะมีแป้งตัวนี้1แล้วก็มี อันนี้เป็น Extra Moisturizing Whitening Cream อันนี้เป็นครีมไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดียังไงนะเดี๋ยวเปิดดูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะเซตนี้เขาขายอยู่ที่แค่100เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเจนให้ดู เดี๋ยวดูราคาให้ แต่ดูก่อนว่าข้างในนี้เป็นอะไรเป็นยังไงเขาเป็นครีมแบบไหนอะไรประมาณเนี้ยอ๋อเป็นนี่เป็นหลอดแค่นี้เองนะคะเป็นตัว The Leaf ชื่ออยู่ไหนอะชื่อ อ่ะที่จินอ่านไปเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าเขาช่วย เพิ่มผิวกระจ่างใสนุ่มชุ่มชื่นทุกวันด้วยประสิทธิภาพจากธนาคารนะคะมาในปริมาณ8กรัมนะอันนี้เป็นชิ้นที่2ในเซตนี้เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายเป็นสบู่นะเป็นสบู่แบบนี้ Moisturizing Whitening Soap นะคะ สบู่ The Leaf ธนาคารเพื่อผิวกระจ่างใสนุ่มชุ่มชื่นทุกวันนะก็จะเป็น